สวัสดีครับ สวัสดีนะสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้ปืนยิงปลาบางสะพุงก็มาส่งงานเช่นเคยนะครับ หนึ่งงานครับ รางมะค่าแต้นะครับฝังทองเหลืองนะครับ ปีก50 เซนนะครับ ปีกค้างคาวธรรมดานะครับ นี่ครับกำคอนะครับ กำคอลวดลายเนาะผมเรียกตัวนี้นะครับ ไกเซฟนกนะครับ ท้ายก็ทำกันลื่นประมาณนี้ครับ ปลายรีดเรียวนะครับ ท่อเก็บสายสแตนเลส ขาจับท่อนะครับขาจับท่อสแตนเลสเนาะ ลวดลายประมาณนี้นะครับ ทรงนี้ลูกค้า ส่งแบบมานะครับ แต่ช่างทำได้แค่นี้นะครับ ปั๊บ เดี๋ยวยิงเป้านะครับ ไม้มงคลครับไม้มงคล เดี๋ยวยิงเป้าให้ชมครับเดี๋ยวผมขึ้นยางก่อน หยุดไปแป๊บหนึ่ง ปลด safe นะครับ ปลด safe ง่ายๆนิ่มๆนะครับ ของยิงมือเดียว ก็น้ำหนักก็พอประมาณเลยนะครับ ประมาณ3 โลนะครับ3 โลหน่อยๆ เรียบร้อยนะครับ กระบอกนี้ช่างเอาไปเปิดตาหมานแล้วนะครับ หมานมากนะครับ โอ้โห มาตรงเป๊ะเลยนะครับนี่ แต่ว่ายางเป็นยางใหม่เนาะมันก็ ธรรมดาเนาะขึ้นบนนิดนึงนะครับ เจ้าของปืนก็ ยิงครั้งสองครั้งก็ น่าจะเข้าเป้านะครับ ผมไปเปิดตามาให้ละ หมานสุดๆนะกระบอกเนี่ย ไป2 รอบครับแอบเอาของลูกค้าไป2 รอบ <laughs> ก็แล้วแรงเลยแหละครับผม ปลาแถวบ้านผมไม่เยอะนะ ไป2 ชั่วโมงก็ได้มา4 ตัว 5 ตัว โอเคครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็มีคิวงานเยอะอยู่นะครับ 5-6 คิวครับก็ สุขภาพของช่างก็ไม่ค่อยดีก็ทยอยทำให้นะครับ แต่ได้ของแน่นอนนะครับ ทำให้ทุกท่านแน่นอน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ